สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายพรสิพามาเลาะมาชมปราสาท Edsbergs นะคะ อยู่ซูเลนทูนานี่แหละพี่น้องใกล้ๆสต็อกโฮล์มจ้ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้ดูต้นไม้เขาตัดกิ่งมันเดี๋ยวมันก็จะแตก เดี๋ยวมันก็จะแตกใบแตกยอดออกมาเด้อพี่น้อง รอฝนตกก่อนเขาเจ้าตัดใบออกเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันก็สิแตกออก หนาว ลม ลมเย็นจอยจอยพี่น้องเอ้ย มีแดดนะแต่ไม่ได้อุ่นอะไรนะ ต้นไม้เนี่ย ปลูกมาหลายพันปีแล้วเด้อพี่น้อง ว่า ว่า ดูดอกไม้สิคะดอกไม้กำลังขึ้น นี่นี่นี่เขากำลังแตกใบแล้วจ้ะ ใบเริ่มแตกแล้วดูดอกไม้สิ คะดอกไม้ สวยๆ มันจะขึ้นมาทุกปีเลยนะ สวยเนี่ยแต่ว่ายังออกดอกไม่หมด แต่ว่ายังออกดอกบ่ทันหมดพี่น้องมันมันขึ้นมาพร้อมกันเนาะ ถ้าออกพร้อมกันหมดแล้วจะสวยมากเลยนะเนี่ย ดูต้นไม้ก็กำลังแตกใบ พี่น้องเห็นต้นไม้บ่ ทางเขาฟังพุ่นแหมป๊าดเป็นแถวงามเขาเจ้าปลูกมาเป็นร้อยๆปีแล้วเดะนี่ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งด้านในได้จ้ะบัดนี้ด้านในเพิ่นเปิดให้เข้าชมอยู่เจ้าหน้าที่เพิ่น ทำงานเนาะวันพุธกับวันอาทิตย์นี่ล่ะ อันนี้ด้านในก็สิเป็นห้องอาหารห้องจัดเลี้ยงพี่น้องมีห้องจัดเลี้ยงแต่งงาน มีห้องต่างๆพี่น้องเบิ่งข้างนอกเนี่ยวิวสวยมากเลย มีห้อง อุ้ยหลายห้องในนี่พี่น้องแล้วก็จะเป็น ที่ว่าอัน ที่เขาเจ้ามาเล่นดนตรีแหมจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดพืชพันธุ์ต่างๆพี่น้องเม็ดถั่วเม็ด พืชพันธุ์ที่เขาเจ้าเพาะปลูกในสวีเดนนี่นะจ้ะ อันนี้เพิ่นสร้าง ที่อ่านเบิ่งเนาะเพิ่นว่า ครอบครัวนี่ที่เพิ่นขออนุญาตสร้างนี่เนาะ กับอ่าพระเจ้า เจ้ากุสตาฟที่สองนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นอนุญาตให้สร้าง ตอนนี้ก็เป็นของคอมมูนเอ่อซูเลนทูนาเป็นเป็นผู้ดูแลแล้วจ้ะ อันนี้ก็สวยมากเลยพี่น้อง แต่เก่าล่ะเด้เก่าพื้นเขาเจ้าก็เก่า สวย อันนี้คือถ่ายได้เด้จ้ะ เพราะว่าไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายแล้ว ยายพรถามแล้วว่าถ่ายได้บ่ เลาบอกว่าถ่ายได้ แล้วก็มีช่อง YouTube ของอัน เพิ่นก็ลง YouTube ของอ่า Sigtuna Kommun โอ้บ่แม่น Sigtuna Kommun Sollentuna Kommun ก็มีเพิ่นเฮ็ด YouTube คือกันจ้ะ ก็ไผอยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปเบิ่ง แต่หั้นสิเป็นภาษาสเวน อันนี้เป็นภาพครอบครัวเพิ่นค่ะ ครอบครัวเพิ่นที่ผู้เพิ่นที่สร้างอ่า เป็นที่อยู่อาศัยในในในปราสาทนี้อะนะจ๊ะ ตอนนี้แต่ก็เป็นของของ kommun ดูแลแล้วจ้ะ นี่จ้า อันนี้ก็ประวัติเนาะ อ่านในนี่ว่ามีไผแหน่รูปภาพของครอบครัวเขาเจ้าแหละพี่น้อง รูปลูกหลานเหลนโหลนเพิ่นนั่นแหละ อันนี้ก็มีห้องต่างๆพี่น้อง ในนี่ยายพรเข้ามามีเจ้าหน้าที่สองคนเอง ผู้หนึ่งยืนรอเปิดประตูแม่นบ่ แล้วก็แจกโบรชัวร์ให้นักท่องเที่ยวจั่งซี้ อีกคนหนึ่งเลาก็นั่งทำงานในห้องออฟฟิศ เห็นนั่งอยู่หน้าคอม อันนี้ก็สิมีเตาผิงเนาะพี่น้องแบบโบราณ เตาผิงแบบ อ่า จุดไฟแบบให้ความอุ่นหยังประมาณนี้เนาะ สวยงามพี่น้องสวยไผอยากมาชมก็ได้เด้อจ้ะอยู่แถวไผอยู่ใกล้ๆแถวสตอกโฮล์มมามาเยี่ยมชมได้ค่ะ เข้าชมฟรีนะคะ วันพุธกับวันอาทิตย์เปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือเปล่า สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนี้แหละ ถึงสี่โมงเย็นพี่น้องจากเขาเจ้าบ่ได้เปิดทุกมื้อนะคะ ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องจานลายครามพี่น้อง เยอะมากแล้วก็มีตู้แบบโบราณสูงมากตู้นี่อันนี้ก็คือที่ห้อยเสื้อผ้าเนาะเวลาเข้ามาจั่งซี้พวกยายพรเข้าผิดทางพี่น้อง จริงๆนี่ประตูนี้คือทางผ่านเข้าไปครั้งแรก อันนี้ก็เป็นห้องนอนพี่น้อง ห้องนอนเพิ่นเตียงน้อยน้อย แล้วก็จะมีเตาผิงด้วยนะคะ เตาผิงแบบโบราณพี่น้องจ้า เมื่อกี้ย่างเข้ามามีคนมาซ้อมดนตรีอยู่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักผ่อนเนาะ นั่งพักผ่อน เนี่ยจ้ะ แค่นี้ละพี่น้อง คลิปสั้นๆ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า